เพื่อนๆที่เป็นผู้ป่วยโรคไตที่ทำ พี ดี แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับ จริงๆอยากให้เป็นทางเลือกอะ มากกว่านะครับ เพราะว่าต้องยอมรับ ช่วงโควิดนี่คุณหมอวรังคณาทราบดี นะคนไข้ เอช ดี เนี่ยบางทีเข้าถึงการล้างไตยากด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการที่มีทางเลือกไว้หลายๆอย่างเนี่ยน่าจะเป็น เรื่องที่ดีที่สุดเนาะ ถ้าถามใจอีกครั้งนะครับ ถ้าขออนุญาตเอาสไลด์กลับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งได้ไหมฮะ ยกตัวอย่างให้ดูไหนๆพูดถึงเรื่องโควิดแล้วนะครับ เมื่อกี้ในกรอบเนี่ยมันจะมีเรื่องของการที่เราเอาเรื่องบริการออกมา แต่ข้างล่างเนี่ย ที่ใช้คำว่าจาก government platform เป็น open platform เนี่ย ตรงนี้อยากเชิญชวน นะครับ ท่านนายกด้วยนะครับ ใครๆด้วยมาช่วยกันคิด ต้องยอมรับว่าช่วงโควิดเนี่ย ถ้าเราทำงานแบบภาคราชการเนี่ยไม่ทัน ไม่ทันจริงๆครับ ที่กรมเนี่ยต้องใช้วิธีเราใช้คำว่าตัวกรมเองเป็นแพลตฟอร์ม ให้ทุกคนมาเสียบปลั๊ก ที่ผ่านมาในกรุงเทพมีปัญหาเยอะโควิด เราให้กทม โรงเรียนแพทย์ นะครับ โรงพยาบาลเอกชนด้วย นะครับ รวมถึงภาคประชาสังคม เข้ามาเสียบปลั๊กด้วยกัน แล้วก็ทำงานร่วมกัน มันถึงจะทัน เพราะในกรณีที่ถ้าจะ เอช ดี จะ พี ดี เนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับคนไข้เป็นหลักก่อน แล้วคนไข้เลือกอะไร แต่เราก็ต้องให้ข้อมูลให้ครบนะครับ แล้วเราก็พยายามเปลี่ยนเหมือนที่ว่าครับ จาก government มาเป็น open platform เอาทุกคนมาเสียบปลั๊กกัน ในกรณีนี้เอกชนอาจจะมีส่วน ถ้าทำอย่างที่พยายามขายไอเดียนะครับ ท่านนายกว่า Mobile เอช ดี เอกชนก็อาจจะอยากจะลงทุนก็ได้ เพราะว่าอาจจะยังมีตลาดที่อยู่ในอำเภอเล็กๆ ก็เป็นการเพิ่ม accessibility เราเนี่ยมีหน้าที่ควบคุมคือมาตรฐาน จะเป็นยังไง ราคาที่เหมาะสม สปสช.ต้องเข้ามาก้าวเข้ามาแล้วก็มาทำตรงนี้ ก็เหมือนโควิดครับ ถ้าดูลูกศรเราจะมีข้างบนกับข้างล่างนะครับ ข้างล่างคือทุกคนมาร่วมกัน แต่ข้างบนเนี่ยทางกรมยึดหลักเลยว่าต้องโปร่งใส และเอาความจริงมาพูด เพราะช่วงโควิดเราก็บอกเราจะพูดแต่ความจริงอะไรที่ไม่จริงเนี่ยเราไม่พูด เตียงพอก็บอกเตียงพอ เตียงตึงก็บอกเตียงตึง ในกรณีของเรื่องของการล้างไตก็เช่นกัน ถ้าเรามาช่วยกันทำแบบนี้ โดยส่วนตัวนะครับพี่คิดว่าผู้ป่วยโรคไตจะได้ประโยชน์มากที่สุด ครอบครัวก็จะมีความสุขตามมา ก็คงขออนุญาตฝากว่าเราลองช่วยกันคิด แล้วก็คิดพัฒนางานพวกนี้ไปเรื่อยๆ น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมากขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านท่านนายกสมาคม
ครับคือตอนนี้เท่าเท่าที่ผมทราบ ตอนนี้คนก็จะเริ่มเข้ามาในระบบที่ล้างไตโดยวิธีการฟอกเลือดได้มากขึ้น แล้วก็ หลายๆที่ บางทีคิวเต็ม ตอนนี้ที่การมีการปรับตัวก็คือการเพิ่มเพิ่มรอบการฟอกเลือด ในศูนย์ที่มีอยู่แล้ว เช่นเดิมฟอกวันละสองรอบเป็นเพิ่มเป็นวันละสามรอบ เช้ากลางวันเย็นจะได้รับ คนไข้ได้มากขึ้น แต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันต้อง ขยาย เช่นขยายเป็นศูนย์ในโรงพยาบาลเป็นศูนย์ที่สองหรือเปล่า หรือว่าเป็นศูนย์นอกโรงพยาบาลหรือเปล่าอย่างที่เป็น หรือเป็นเป็น mobile hemo อย่างที่ท่านอธิบดีแนะนำนะครับ คิดว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่จำเป็นหรือ ก็ต้องแนะนำคนไข้ต้องทำล้างไตทางช่องท้องไปก่อน โดยใช้ วิธี manual คือเป็น ซี เอ พี ดี หรือว่าจะ เอ พี ดี ก็ตาม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีนึงซึ่งการผลการรักษาทั้งสองวิธีต้องยืนยันฮะว่าผลการรักษาดีเท่ากัน ดีเท่ากันไม่ไม่มีอะไรที่แตกต่าง แล้วก็ ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของคนขึ้นอยู่ความสามารถในการที่เขาล้างไตทางช่องท้องเองได้หรือไม่นะครับ ก็อยากให้ให้ประชาชนมั่นใจว่า วิธีทั้งสองวิธีทำได้ แล้วแต่ว่า ความข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ แล้วก็ความเหมาะสมในคนไข้แต่ละคนว่าสามเขาเขามีความสามารถไหมเขาสายตาดีไหมมือดี ใช้มือได้ถูกต้อง ไม่ทำให้เกิดความติดการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของ ในระยะยาวผมคิดว่าเราต้องพยายามช่วยเหลือคนไข้กลุ่มนี้ ให้เข้าสู่การปลูกถ่ายไตให้มากขึ้น เพราะว่าการปลูกถ่ายไตคนไข้จะมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็สามารถกลับไปทำงาน มีสังคมแล้วก็ทำประโยชน์สังคมได้ได้มากขึ้น แล้วก็แข็งแรงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องรณรงค์เรื่องของการบริจาคอวัยวะ เพิ่ม ศูนย์การปลูกถ่ายไตให้มี คุณภาพแล้วก็ปริมาณที่มากขึ้นและเพียงพอนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นทางออกที่สำคัญ แล้วก็ เป็นการรักษาที่ที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลดีที่สุดนะครับ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะ